ผู้หญิง เสน่ห์ในครัวกับเสน่ห์บนที่นอนเดี๋ยวนี้อันไหนมีมนต์กว่ากันคะ อยากถามเบาๆ แท็ก ปัญหาความรักประสบการณ์ความรักความรักวัยทำงาน เรื่องมีอยู่ว่า ผู้หญิงที่เก่งทำกับข้าวแต่ไม่เก่งเรื่องบนเตียงประมาณว่าไม่ชำนาญการในการปรนนิบัติสามีในทาง 18 บวก ไม่เก่งในที่นี้คือตามน้ำสามีได้แค่นั้น ไม่สามารถเป็นผู้นำในบทบาทนั้นนะคะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ในเรื่อง 18 บวก กับผู้หญิงที่ทำกับข้าวไม่เป็นเลย แต่ปรนนิบัติสามีได้อย่างเฉียบขาดเวลาอยู่บนเตียง สามีไม่ต้องสะกิดเลย ประหนึ่งว่าเป็นหน้าที่หลักของแม่นาง ถามเฉยๆนะคะ ว่าผู้ชายส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เลือกคนไหนในสองคนนี้ เพราะอะไรถึงเลือกคนนั้น ไม่เน้นสาระเหมือนเดิมค่ะเน้นพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันเบาๆ เรียบเรียงข้อความให้สละสลวยที่สุดแล้วค่ะ เน้นสุภาพ อนุรักษ์มารยาทกันนะคะ เรียนเชิญสุภาพบุรุษมาตอบหน่อยค่ะยกมาแค่กรณีที่กล่าวไปนะคะ แบบที่ผู้หญิงสองนางมีงานมีการมีวุฒิภาวะแล้วแบบปกติไม่ได้ตกต่ำหรือเลวร้ายเรื่องใดๆ ออกตัวก่อนว่าเราไม่ใช่ทั้งสองนางค่ะ เราเก่งหมดทุกเรื่องงงๆจบนะคะเพี้ยนสวัสดีมุกนะคะมุกโกโก รออ่านนนค่ะเพี้ยนปูเสือรอ ความคิดเห็นที่หนึ่งเดาว่าบนเตียงน่าจะมาก่อนไหมคะเพราะงานครัวเดี๋ยวนี้จ้างได้แถมร้านอาหารอร่อยๆในประเทศนี้เยอะมากๆค่ะ ส่วนตัวยังบ้าเข้าครัวต่อไป ทำอาหารทีแจกได้ทั้งซอย จนแม่บ้านบอกให้เราไปหาแฟนค่ะ ความคิดเห็นที่3ของเราเอาแบบแรกเก่งทำกับข้าวและตามน้ำสามีบอกให้ทำอะไรก็ทำนี่แหละที่เราต้องการ เพี้ยนดีออกความคิดเห็นที่4สำหรับผมผู้หญิงเก่งบนที่นอนไปก็เท่านั้นแหละครับ เพราะผมล่มปากอ่าวครับเพี้ยนเพลีย ความคิดเห็นที่6ชอบแบบเก่งในครัวครับ เพราะในครัวทำได้ทั้งสองเรื่องไอ้การจะให้ไปทำกับข้าวบนที่นอนก็กระไรอยู่ ความคิดเห็นที่7อาหารหากินเองง่ายนา ความคิดเห็นที่8พี่เป็นแบบที่2เพราะสามีเป็นผู้ชายสายเปย์ค่ะ กินอะไรกันดีบัว แล้วพี่เขาก็เปิดแอปหาของอร่อยร้านแนะนำ ความคิดเห็นที่9ขอคนที่ตามน้ำครับให้ทำอะไรก็ทำเดี๋ยวสอนเองไม่ชอบแบบช่ำชองเพราะเคยมีประสบการณ์มาก่อน ความคิดเห็นที่ 10 เสน่ห์ในหมู่ลูกน้องที่ใส่ชุดทำงานเป็นเสื้อแจ็คเก็ตและหมวกกันน็อกเพี้ยนไม่อยากจะเล่า ความคิดเห็นที่ 11 เสน่ห์ปลายจวักแบบพี่โรสดีที่สุดครับพี่ถ้าผมมีแฟนเอาง่ายๆนะแฟนทำอาหารผมทำงานบ้าน แค่นี้ก็ฟินละ